สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนล ค่ะ มื้อนี้ป้าสิพาอ่าท่านผู้ชมและ เอฟ ซี มาเมืองเอ่อการทำน้ำพริกปลาทูนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือป่นปลาทูค่ะ ใส่พริกป่นเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาบ่ได้ใส่พริกดิบบ่ได้ใส่พริกหยวก เฮาใส่พริกป่นค่ะ เครื่องปรุงของเฮาก็สิมีเนาะค่ะ นี่พริกป่นเนาะค่ะ อันนี้หอมกระเทียมค่ะ แล้วอันนี้ก็ชูรสนะคะ นี่ชูรสค่ะ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลาร้าต้มเนาะค่ะ อันนี้ปลาทูที่ป้าทอดแล้วค่ะ นี่เป็นบักนาวซีก ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่ ผู้ใดบ่มักเปรี้ยวก็บ่ใส่ อันนี้เป็นต้นหอมซอยไว้ถ้าโรยหน้า แล้วก็อันหอมแดงซอยนะคะ แล้วก็สิมีผักแก้มค่ะ ผักแก้มก็มียอดกระถิน บักเขือพวง แล้วก็ใบโหระพาเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าก็สิกินน้ำพริกกับไข่ตุ๋นเด้ค่ะ ไข่ตุ๋นป้าเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เฮามาเบิ่งเด้อค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ เฮ็ดจั่งใดแหน่ มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่ง ป้าสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะ เฮาเอานี่เด้อค่ะ นี่ หอมแดง กระเทียมใส่ลงไปค่ะ โขลก โขลกเด้อค่ะ ค่ะ โขลกพอให้บุบๆให้แตกๆจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เอาพริกป่นใส่ลงไปเนาะค่ะ พริกป่นเด้อค่ะ อันนี้แบบบ่เผ็ดเด้อ พริกป่น นี่แบบบ่เผ็ดค่ะ นี่แบบบ่เผ็ดค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ส่วนอันนี้ นี่แบบเผ็ดค่ะ เผ็ดแท้ค่ะ เราบ่ใส่ค่ะ เราใส่แบบบ่เผ็ด ค่ะ เฮาก็โขลก พริกป่น กับ กระเทียมหอมแดงให้เข้ากันอีกเทียหนึ่ง เพื่อ เพิ่มความหอมค่ะ ค่ะ เรียบร้อยเนาะค่ะ เอาเอาปลาทูเด้อค่ะ ปลาทูทอดที่แกะเอาไว้ใส่ลงไปค่ะ โขลกเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดเด้อค่ะเฮามึงกลางน้ำ ตำไปมันจะขึ้นมาเอง บางทีอ่ะ เฮาแกะแล้วเฮาว่าเฮาเอาออกหมด มันก็ยังหลอดหูหลอดตาเฮาได้อยู่เด้ค่ะ โขลกค่ะ โขลกให้ละเอียดเลย ค่ะ
เรียกป้าป้า
นี่ค่ะ โขลกละเอียดจังซี่แล้วค่ะ เฮาก็ เอาน้ำปลาร้า ใส่ลงไปเด้อค่ะ นี่ น้ำปลาร้าที่เฮาต้มสุกแล้วนะคะ นี่ ใส่ลงไป ท่านผู้ชมดู ค่ะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อค่ะ มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลาย ผู้ใดมักกินใสก็ ใส่หลาย ผู้ใดมักกิน เอ่อ กินข้นๆนะคะ ก็ ใส่หน่อย ค่ะ นี่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละบุคคล เอาสีมึงด้วยค่ะ อืม อร่อย แต่สิขาดบ่ได้ก็คือ ชูรสเด้อค่ะ อ่า นี่ชูรสใส่นิดเดียว สำหรับป้าเด็ก ผู้ใดมักแซ่บหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดมักแซ่บหน่อยก็ใส่หน่อย ป้าว่า สิเอา เอ่อ เนี่ย ถ้ามันบ่นัวบ่หยัง เฮาเติมซีอิ๊วขาวได้นะคะ นี่ นี่ของป้าค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ ของป้าเฮ็ดแบบข้นค่ะ นี่ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ ยาย ยายเพิ่นบ่กิน ที่นี่ ของพวกป้า ป้ากับลุงเนาะ มักใส่บักนาวด้วยค่ะ นี่บักนาว บีบลงไปเลยค่ะ มักใส่บักนาว ซีมึงก่อน อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ค่ะ นี่ หอม หอมซอย หอมแดงซอย ใส่ลงไปค่ะ คลุกๆเลย นี่ค่ะ น้ำพริกปลาทูพริกป่นของป้าค่ะ กินกับนี่ค่ะ ผักสดเนาะค่ะ แกล้มกับผักสดค่ะ มะเขือพวง ยอดกฐินค่ะ แล้วก็ เอ่อ ใบโหระพา ใบโหระพานี่บ่จำเป็นต้องกินกับลาบอย่างเดียว เราอยากกินกับหยังเราก็กินได้เนาะค่ะ อันนี้เป็นของคุณยายค่ะ คุณยายสมจิตค่ะ แล้วนี่ค่ะ คู่กันเนาะจ้ะ นี่ ไข่ตุ๋นค่ะ ค่ะ คลิปนี้ป้าต้องขอฝากแค่นี้เด้อจ้ะ ปะ ไปกินนำกันแล้วแล้วแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ